มาแล้วจ้า วันนี้ครัวสมพรยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำอาหารนะคะ วันนี้จะมาทำขนมจ้า นี่นะคะ สมพรก็ได้มันม่วงมา น้องสาวให้มานะคะ วันนี้จะมาทำบัวลอยแก้วมันม่วงนะคะ นี่เลยเราก็นำมาปอกเปลือกแบบนี้นะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ มันม่วงนี่นะคะก็เป็นมันเทศชนิดหนึ่งเลย ที่นำมาต้มก็ได้นำมาทอดก็ได้ วันนี้จะนำมาทำบัวลอยนะคะ ยอมรับเลยนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ นำมันม่วงมาทำบัวลอยแก้วมันม่วงนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมา ทำการคลุกกับแป้งมันนะคะ เพื่อที่จะนำไปทำเป็นบัวลอย แก้วมันม่วงนะคะ นี่ล้างน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้มันม่วงเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันที่เหลืออยู่นะคะ นำ มันม่วงที่เราหั่นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ใส่ลงไปในถาดเลยจ้า เทลงไปทีเดียวเลยนะคะ เทลงไปแล้วนะคะ เราก็ เทแป้งมันตามลงไปเลยจ้า เราจะคลุกมันม่วงกับแป้งมัน ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะนำไปลวกนะคะ มันม่วงต้มอร่อยมากๆเลย ก็จะมีรสชาติหวานๆนะคะ นิ่ม นะคะ ปลูกเองจ้า มีทั้งแบบสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีส้ม สีม่วง อันนี้น้องสาวให้มานะคะ ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ หัวก็จะไม่ค่อยสวย นะคะ ต้มกินไปบ้างแล้ว แล้วก็ จะนำมาทำบัวลอยแก้วมันม่วงนะคะ ใช้อบก็อร่อยนะคะ อันนี้เขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปทำการลวกกันเลยจ้า ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เราก็เท มันที่เราคลุกแป้งมันไว้นะคะ ใส่ลงไปลวกแบบนี้เลยจ้า เราก็จะค่อยๆลวกไปเรื่อยๆนะคะ ลวกจน มันสุกนะคะ ให้ มีเนื้อใสๆนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่สมพรทำบัวลอย แก้วมันม่วงนะคะ นี่จ้าก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เราก็ เปิดไฟอ่อนๆลวกไปเรื่อยๆนะคะ มันสีม่วงลวกแล้วนะคะ ก็จะมีสีม่วงเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ลอยแล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ตักออก นี่ตักออกนะคะ แล้วเราก็จะมา น็อกด้วยน้ำเย็นจ้า นี่นะคะ เราก็ลวกประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำเย็นที่เราแช่น้ำแข็งไว้นะคะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็แช่แบบนี้ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราค่อยเอาออกนะคะ เราก็มาเตรียมกะทิกันนะคะ วันนี้สมพรก็ใช้กะทิแบบขวด แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลทรายปนกันนะคะ นี่กะทิความหวานก็เอาแบบที่เราชอบเลยนะคะ หวานน้อยหวานมาก สูตรตามใจฉันจ้า เทกะทิลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เราก็ใช้น้ำประมาณนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำตาลทราย ความหวานกะเอานะคะ สมพรจะใช้ความหวานไม่เยอะนะคะ ใส่ใบเตยลงไปเลยจ้า นี่นะคะ แล้วเราก็นำมาตั้งไฟเติมเกลือ เราก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ใบเตยก็จะเพิ่ม ความหอมให้กับน้ำกะทิของเรานะคะ นี่ กะทิเริ่มเดือดนะคะ วันนี้ มีอีกอย่างหนึ่งที่สมพรจะใส่ลงไปด้วยอะไรเอ่ย นี่จ้า ไข่นะคะ เทไข่ใส่ลงไปเลยจ้า ไข่อันนี้นะคะจะเป็นไข่เป็ดนะคะ สมพรใช้แค่สองฟองพอ นี่นะคะ บัวลอยก็ประมาณ ชามหนึ่งนะคะ ก็ใช้ไข่สองฟอง เราก็ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้สักให้ไข่สุกก่อน แล้วเราค่อยใส่มันม่วงนะคะ เพราะมันม่วงเราลวกแล้วนะคะ ก็จะสุก อยู่แล้วนะคะ เราก็ ใส่ทีหลังนะคะ ความหวานเราก็ ชิม นะคะ สามารถเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครชอบหวาน มากนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยก็จะมี หวานนิดเค็มหน่อย อร่อยอร่อยจ้า นี่นะคะ เราก็ใส่มันม่วงที่เรา ลวกไว้ลงไปเลยนะคะ กลิ่นหอมสีสันน่ากินเทลงไปเลยจ้า บัวลอย นี่นะคะ บัวลอยแก้วมันม่วงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำมันม่วงนะคะ ที่เราต้มสุกแล้วมาบดผสมกับแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ปั้นเป็นบัวลอยกลมๆก็ได้นะคะ วันนี้สมพรไม่ได้ปั้นนะคะ ใช้มันม่วงคลุกกับแป้งมันนะคะ นี่ไข่ก็เริ่มสุกแล้ว ความหวานก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะได้บัวลอยแก้วมันม่วงของหวานวันนี้จ้า นี่เสร็จแล้วนะคะ ไข่สองฟองน่ากินมากๆเลย มันก็นิ่มๆอร่อยนะคะ หอมกะทิ หอมใบเตย วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานได้นะคะ กับเมนูนี้เลยของหวาน นี่เลยจ้า สมพรเองก็ทำเป็นครั้งแรก แต่สีสันน่ากินอย่าบอกใครเชียว มาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ มาค่ะ มันม่วงน่ากินน่ากิน พร้อมไข่หวานสองฟอง อร่อยอร่อยจ้า เมนูหน้านะคะ จะเป็นขนมหรือจะเป็นอาหารก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ไปค่ะ มาทานด้วยกัน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ